สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ โยโย่ นี่พามาดู ทุ่งนา ไม่น่าเชื่อว่าในกรุงเทพยังมีทุ่งนาอยู่นะ
โอเค
เสียง ใครเอียดเอียดเมื่อกี้
เสียงใครอ่ะเสียงไอวีมึงเอียดเหรอ
<laughs> รถแรงรถแรง
มึงทำเสียงอะไรมึงเอียดอ่ะ ฮะ อะไรเอียดดังอะไร เมื่อกี้เบรกดิ เบรกมาขนาดนั้นอ่ะ ฮะ
<laughs> เอา
กล้องจะร่วงเมื่อกี้
รถมันแรง
โอ้โหเบรกอะไรขนาดนั้นวะ
รถไฟฟ้ารถไฟฟ้า นี
ตกใจ
่
ให้คิวบิกมันขับก็ซัดซะโอ้โหออกตัวพูดบอกไอวีมึงจะอะไรขนาดนั้นเนี่ย
นี่นะพี่เขาห่วงน้องนะก็เลย
ไม่ใช่ห่วงรถ
ประมาณนี้เอาห่วงรถ
เราเล่นเราเล่นเราเล่นห่วงนั่นแหละแม่งเหมือนลูกแล้วพี่ผาย
เอ้ ดูกี่ทีก็สวย
ใช่เดี๋ยวผมจะเกริ่นก่อนคลิปคือ ผมจะพูดก่อนที่จะไป ในคลิปแบบพี่ผมจะพูดเมื่อกี้ผมนั่งผมขับมาคิดว่า จะให้พี่ดอมแบบเอ้ยผู้มีความรู้นั่งขับ H2 ก็พูดนู่นพูดนี่ไปก่อน แบบทฤษฎีจะจ่ายไว้พี่แล้วก็ไปจบที่ฟังท่อเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีอะไรไง
เอ๊ะ เออเออเออ นี่เป็นไงทุ่งนาสวย ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีทุ่งนาอย่างนี้ในกรุงเทพเนอะ
ตอนแรก ใช่ในกรุงเทพเอาพี่โอ้พี่ดอมไม่เคยเข้ามานี่
ยังไม่เคยครับก็
ถ้ามองไปในหมู่ต่างจังหวัดอะ
ใช่ไหมใช่ไหมแต่ประมาณว่า มันก็ครึ่งหนึ่งนะที่บอกว่าจะมาเบิ้ลรถกันทุ่งนาเนี่ยเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งมันก็บ้านคน
ใช่แล้วหมู่บ้านใหญ่ด้วยพี่หมู่บ้านเข้าทำอนาตา
เออ
หมู่บ้านแบบไฮโซอะ
เออ เออ
โอ้แม่งโคตรเบาเลย
เอออ๋อรู้แล้ว
เดี๋ยวผมจะพูดน้ำหนักถึงน้ำหนักด้วยว่าทำไมเฮ้ยรถท่อเดิมกับแคทกับอันนี้คือโอ้โหเบาคนละเรื่องเลยอะ
อืม เออเนอะทำไมเนอะ
น่าจะเกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยวกับชุดสีครับแต่ผมว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องท่อครับ
แคทท่อพอท่อจริงๆก็หนักนะพี่
เพราะว่า อันนี้มันก็แค่
เนี่ยเบา
ลงมานี่แล้วก็แค่ตรงนี้เองเนอะแต่ว่า
หมดเลยอ่ะนี่เบาหมดเลย
อันเนี้ย ข้อที่หนึ่งคือปลายเขาว่าบิ๊กเบิ้ม
ใช่ใช่
แล้วแถมยังมี cat อีกก้อนหนึ่งข้างล่าง cat นี่คือสุดไปด้านนู้นเลยนะ
ใช่ใหญ่
เออ
รู้แล้วทำไมรู้สึกว่ามันดูใหญ่ มันมีไอ้นี่ไง เฮ้ย
อ๋ออันนี้
มึงยืนคุยพี่ดอนไปก่อนพี่ดอนใกล้ยืนคุยมาเดี๋ยวผมถ่ายลง story
มีในเรื่องของ ชุด น็อตใช่ไหมที่คันนี้นี่ไปใส่ของ น็อตไทเทเนียมมาแล้วเรียบร้อย
ใช่ครับ
แล้วก็มันก็ไม่ได้เบาขึ้นเนาะแต่ว่าปั๊มเบรกหน้าของเขาเป็นสไตล์มาเนอะM50 สไตล์มานะครับส่วนตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็น HP มาเรียบร้อยแล้วก็ ก้านเบรกของเขาก็ยังเดิมอยู่
โอ้ดูเป็นผู้แบบมีกูรูมากเลยนะ
เนี่ย
เดี๋ยวดู ตายมากนะ
นี่
เหมือนมาขายของอะไรไม่รู้
แล้วก็อันนี้จะเป็นโลโก้แดงส่วนก้านคลัตช์เดิมฝั่งคลัต
เอาไม่ใช่ดอซี่เหรอพี่
เดิมใช่ครับแค่โลโก้แดงครับ ฝั่งคลัตช์เดิมแต่ผมชอบก้านเดิมของ H2 คนนั้นก้านเดิมเขาเป็นสีดำไงแต่อันนี้มันเป็นไปทำมาเป็นก้านแบบเงาๆแล้วไง เนี่ยก้านเดิมเขาก็จะเป็นสีนี้
พูดถึงน้ำหนักพี่
อ๋อ
ถ้าพูดถึง part คาร์บอนขนาด
กันสะบัดเราก็เหมือนเดิมเหมือนกัน กันสะบัดเหมือนเดิม มันนั้นพูดถึงน้ำหนักเนี่ย
การสะบัดที่
ต่างกันนิดหน่อยเดี๋ยวพอบอสเปลี่ยนท่อก็เท่ากันแล้วครับ
ใช่เบาเลย
เนี่ยที่ดูอยู่เนี่ยก็คือแค่ท่อเท่านั้นที่ต่างกัน
เนี่ย เดี๋ยวพี่พูดคำนี้ด้วยนะ
ฮะ
ผมไม่ทันจะเปลี่ยนท่อพี่รอได้กำลังได้แล้ว
ได้ แค่ สับท่อนะ ปั๊มของคือปั๊มของบอสจะมาใช้ HP ก็คงไม่ได้หรอกระดับบอสเขาต้อง P4 ถ้าของใหม่มันก็
พี่ถอดนี่ออกหนึ่ง
ฮะ อ๋อโอก
ของ
เหมือนกันนี่ครับนี่ก็มี
นี่
อ๋อใช่สิเพราะว่าอันเนี้ย
ติดเหรอ
ต้องบอกว่าคาร์บอนเขามีอกแบบอกยาวไปถึงข้างหลังสำหรับลงสนามรถลงสนามจะต้องมีอกข้างล่างไงครับ ครับแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเราติดอกอันนั้นใช่ไหม ความร้อนที่มันกระจายทุกอย่างลงไปข้างล่างมันจะถูกหอบกลับขึ้นมาที่คน
มันระบายไม่ระบาย ไม่ระบาย
<laughs> คนก็จะร้อนแทนเหมือนโดนนั่งเหมือนโดนย่างอยู่เลยพูดง่ายๆนะนอกนั้นก็แค่สีล้ออะไรอย่างนี้เท่านั้นเองที่ต่างกัน
อืม ใส่ไม้ดิ
อกนี้อร่อยมันอกไก่ไหมฮะ
มึงไม่เล่นมุกไม่หาไอ้สัตว์โดนกระทืบนะ
ไก่ จ้ะ แป๊กแล้วเนี่ย
เออแทกแล้วนะ
<laughs> อ้าว
อ๋อปั๊มเดิมปั๊มเหมือนกันนี่
ปั๊มหลังเดิมครับปั๊มหน้าของผมเป็น
เฮ้ยไม่เหมือนดิปั๊มหน้าไม่เหมือน
HP ของคุณเป็น M50 สไตล์มากไง
M50 ก็พอกันนะพี่การใช้งาน
ใช่ไหม
พอกันไหม
ถ้าต่างเลยคือ P4 ที่ เสียบอสเขาใส่ในไอ้
ไหนอะนี่
V4 เขานะ อันนั้นคือเบรกนี่ดูดลงพื้นจืด
ถึงเสียบไม่เปลี่ยนนี่ไง
คืออยู่เลย นะ ของผมก็ประมาณนี้นะฮะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้
ฮะ ถ่ายอยู่เนี่ย
95Rider และ Boss Fammozy ของเราด้วยนะครับ
อะไรเนี่ยถ่ายไม่บอกถ่ายไม่บอกเลยอะไรวะไอ้โหที่ขับมาเมื่อกี้ถ่ายมาตั้งแต่แรก
แล้ว ใช่ครับ
โอ้โห ตายแล้ว
เราก็สไตล์ 95Rider ของเราก็ต้องเรียวๆนะ
เรียวๆนะฮะก็เดี๋ยวมาดูช่องผมกันต่อนะครับ
<laughs> เดี๋ยวไปดู
เลย
ช่องเสียบอสด้วยโอเคแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ